ตอนนี้นะครับ
แจ๊สมินได้กินบ่ล่ะ
กำลังกินขนมนะครับ
โอ้
อร่อยมากเลย เอาแย่งกันกินมาเนี่ย เอาเอาเร็วๆ
มอคค่า stop it you already finish
ให้น้องกินมาค่ะ พอแล้ว
จะ
ให้น้องกินน้ำแบ่งให้น้องกินน้ำ
อย่ามัน on your nose อืม
อืมหากันกินขนมปัง
อืม
ขนมเหมือน คุณผู้ชม มันมีรสชาติยังไง
อืม
ลองชิมมาสิ
มันทูน่าทูน่ามันมัน
เอาทูน่ามันมันล่ะ
มันมันเหม็นเหม็นกินแล้วปากเหม็นอร่อย
อร่อยใช่ไหม เป็นซองหน่อยๆเนี่ย
โอ้ยตก
ดูดเอาดูดเอา
อืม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 
พี่น้องจ้า เบิ่งลูกสาวหล่าข่อย ขี้อ้อนมามีเมิดมื้อเมิดเว็น วันนี้อากาศมันแบบครึ้มๆน่ะ มันไม่มีแดดเลย ไม่เหมือนเมื่อวานนี้ มันก็เลยหนาว มันก็นอน นอนซุกกันอยู่นี่แหละ ทั้งแม่ทั้งลูกนี่แหละ พี่ม็อกก็ไปอยู่อีกห้องหนึ่ง นี่ วันนี้อยู่บ้านเลี้ยงแมว เลี้ยงลูกค่ะพี่น้อง เลี้ยงลูกสาว ลูกสาวหล่า แจสมินติงติง ลูกสาวหล่าน้อยของ ของมามิ นอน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 ทั้งวันเลย คุณผู้ชม หลังจากที่หล่อนไปแบบผ่าตัดมาเนาะ คุณหมอก็สั่งมาว่าพยายามอย่าให้เขากระโดดนะ ก็เมื่อวานไปทำงานนะ ไม่รู้ว่าเขากระโดดขนาดไหนเนาะ แต่เขาก็ชอบกัดด้วยนะ กัดท้องของตัวเองอะ ตรงที่ผ่าตัดน่ะ มันคันนะ สิคันนั่นสินะ ที่นี่ เราก็ปล่อยไว้นะ เราต้องไปทำงานเนาะ แต่วันนี้อยู่บ้านก็เลยแบบ เออ มีโอกาสได้ดูแลเขา คือพาเขานอนน่ะ เขาจะได้ ถ้าเขาวิ่งวิ่งเดินเดินเนี่ย เขาจะไปแบบ ไปก้มแล้วก็กัดแผลตัวเองอะ แล้วมันจะแบบฉีกขาด มันจะไม่แบบเชื่อมกันเนาะ อย่างน้อยก็หลายชั่วโมงก็ยังดีอะ แผลจะได้สมานกัน ดูสิ ดูหัวสิ บุ๋มบุ๋มเป็นแผลอย่างเงี้ย ก็คือแบบข้าวไม่ค่อยกิน ผอม ผอมแค่แง่ง ห่วงแต่เล่น ใช่ไหมลูก สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก่อนแล้ว แจสมิน สวัสดี สวัสดีค่ะเร็ว อยู่บนเตียงค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงแล้วนะ เที่ยงแล้ว อีหลากินข้าวแล้วมันบ่ลูก อีหลาแลนไปกินข้าวแล้วมันบ่ อืม เดี๋ยวมามีก็ไปจะไปหาอะไรกินก่อนนะ เนาะ อืม มานอนอยู่อย่างนี้ลุกขึ้นไปได้ยังไงแล้ว อืม โอ้มีลูกเป็นแมวคุณผู้ชมค่ะ มีลูกเป็นแมว มาอ่อนกันจั่งซี้บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานดอกนี่ อืม แจ๊สมินเอ้ย โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขนะคะวัน ว้าว <laughs> ก็หาปากกว้างแท้ วันเสาร์วันนี้วันเสาร์ วันหยุด ขอให้มีความสุขทุกคนค่ะ แจ๊สมินเองค่ะ แจ๊สมิน แจ๊สมินค่ะ แจ๊สมินค่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ ตอนนี้แจ๊สมินกำลังดูทีวีนะคะ มีนกดำกำลังกินอาหารอยู่ค่ะ สนุกมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง มาลูกสาวข่อย อืม เป็นจั่งซี้ มานอนอ่อนมามีทั้งวันเลย ไม่ได้ทำอะไรเลยวันเนี้ย เลี้ยงลูกสาว อยู่บนเตียงเมิดมือพี่น้อง มึงมึงมึง มองนางมืออึดบ่อยากเด้เนี่ย ต้องมานั่งแบบนี้แหละ นั่งซุกเราแบบเนี้ย นั่งซุกแล้วก็หลับไป อันเมนเอ้ย ขี่ม้าหน่อย ขี่อ้อน ทีนี้จะไปเล่นกับพี่มอคค่านู่น ไม่ไป มานอนซุกมันไม่อยู่นี่แหละ หืม เป็นสาวแล้วนะ อ้อนอะไรนักหนา หืม อยู่บ้านเลี้ยงลูกค่ะพี่น้องมื้อนี้